วันจันทร์ วันอังคาร เลข2ใช้ไม่ได้ อุ้ยเลข7ก็ใช้ได้ เนี่ยผมใช้เลข7ไม่ได้
อ้าวลุงสวัสดีครับอ้าวพี่จิ๋วพี่
อ่ะมึงเอาเลข5ไปแล้วกันนะ
ส่งมาส่งเงินแกงแล้วพี่
ผมจะโดนอาจารย์เบียร์กระโถนตีหน้าไหมครับ
ไม่โดน
เลขหก
เอาตองห้าก็ได้ครับลุงจำ
อะไรนะพี่
เลขอะไร
เลขหกเลขหก
ง่ายครับ 228ครับ
หกเหรอหกเฉยๆเหรอ
228
ใช่ใช่
อ้าวอะไร
เท่าไหร่นี่เงินแกงเลย
รอเข้าสำรอง
1,120,000
เอ้ยของครับลุง
ทีนี้ต่อใช่ไหมถ้า
ตอนนี้เหลือเลข ไอชิโร่เอาไปดิเอาให้หมดเลยดิ
เจ็ดผมว่าน่าจะไม่ได้ผมก็วางคารเหมือนกันครับ
228 ครับ
มึงเชื่อเหรอ
ไม่พี่ไม่ดูคนตื่นทำมา
มึงเชื่อเหรอ มึงเชื่อเหรอ
จิ๋ว
ไอจิ๋ว
ใช่ไหมครับลุง
พี่ดูคนตื่นทำด
มึงเชื่อเหรอิ
ผมก็ไม่รู้อ่ะลุง
มึงเชื่อเหรอ มึงเชื่อเหรอ
มีความรู้เรื่องพวกนี้อ่ะ
ก็คือผมมงคลกับเลขห้า
พี่เป็นกองเชียร์
เลขห้าได้เลขห้าได้
เลขเจ็ดไม่ได้
แล้วเจ็ดไม่ได้
โอเคผมเอาห้าห้า
ไป
งั้นผมซื้อสามตัวครับเลขกับล้านห้านะ
เปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลยว่าห้าห้าไปเปลี่ยนก่อนไปเอาให้เขาไปจองก่อนไปจองก่อนชิโร่
ซื้อตัวล้านห้านะครับลุงสามตัว
ได้
โอเคครับได้เดี๋ยวผมเอาตังค์มาจ่ายที่หลังนะผมลงแก๊งไว้หมดแล้ว
โอเคมึงให้ชิโร่เลย
ได้ได้ครับโอเค
มึงคุยกับชิโร่ เดี๋ยวให้ชิโร่ไปขาย
เอ้ยเนิร์ด
345เออไอตีเอาเบอร์ไปเนี่ย ถามไอตีก็
ใช่เพราะมาก
ตีเอาเบอร์ไหมเนี่ย
เอาเบอร์เหรอครับลุงได้เบอร์อะไรบ้างครับ
สามสี่ห้า ก็มีครบอ่ะ345มึงอยากใช้เบอร์เดิมไหมล่ะ
อุ้ยเอาอุ้ยเอาครับลุงถ้า
เลขละล้านห้า
ซื้อก็ได้ครับลุงซื้อก็ได้ อ๋อเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าครับลุงเดี๋ยวอีกสักรอรอบหน้าก็ได้ครับลุงประมูลรอบหน้าไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ ก็ค่อยจ่ายไงมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ค่อยจ่ายอ่ะกูให้มึงล้านหนึ่งกูให้มึงล้านมึงกูให้มึงล้านหนึ่ง
ประมูลรอบหน้าดีกว่า ไม่ไหว เลขล้านห้าไม่ไหว
เป็น3 ล้าน
โอ้3 ล้าน อ่ะเดี๋ยวไปหานะครับลุงขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ
โอเคโอเค
ได้ครับ
สามสี่ลุงก็ขับไม่ได้นะเพราะมันบวกกันได้เลขเจ็ดเอาเขาไม่มันไม่ได้บวกกันเลขเจ็ดคือการบวกกันอะมันต้องเอา G แล้วก็ T แล้วก็ R ไปบวกด้วยแล้วก็0 3 4มันต้องเอาเลขเนี่ยรวมกันเว้ยเพื่อไปบวกมันไม่ใช่มึงเอาแค่3
พี่จิ๋ว ตองสามไหมล่ะ
4มาบวก
ได้ได้ตองสามก็ได้
มันไม่ได้มึงมั่วมั้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียมึงปัญญาอ่อนอ่ะสมมติถ้าเป็นอ่ะกมยกตัวอย่างกมกกับมก็มีเลขที่ต้องเอาไปบวกกันอีกทีนึงเดี๋ยวกูเอากระโถนตีปากเลยไอ้สัตว์ ในเกมช่างมันหรอกไอ้เหี้ยเพราะเกิดอุบัติเหตุทุกวันอยู่แล้วไอ้เหี้ยในเกมอ่ะชนกันชิบหายอ่ะมึงจะเอาอะไรวะในเกมเนี่ยกูถามจริงเหี้ยกูขับไปไหนก็ชนเสาไฟฟ้าไอ้สัตว์เอาจริงไหมล่ะมึงจะเอามงคลดีเหี้ยอะไรในเกมกูถามจริงมึงจะเอามงคลอะไรดีแล้วดูทำไมเอาดูเพื่อความสบายใจดูเพื่อความสบายใจกูแค่ดูเฉยๆกูถามว่ากูได้เชื่อไหมกูก็ไม่เชื่อแต่กูแค่สบายใจแค่นั้นเองไอ้เหี้ยกูโดนปลูกฝังมาต้อง20 ปีมึงให้กูเอาออกไปเลยนี่ไง
แต่ได้พี่เนิร์ดมาดีเลยครับลุง เล่นหลังบ้านโหดจัด
อะไรนะ เออ
พี่เนิร์ดคือเขาสั่งโหดจัดเลยครับ ชอบจัด ความสบายใจครับพี่เนิร์ด
ไม่ไงได้หลังมาเพิ่ม
เล่นกับไอ้ใน หัวโล้นมึง
ไม่รู้นะ
เลย
ประมาณอีก2 วันน่าจะได้ลงเพลงแล้วนะครับเพลงอ่ะเสร็จแล้วแต่ว่า MV อ่ะยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่แต่ว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละ
ทีนี้หลังบ้านมีเสา
เอกลักษณ์
ประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่
คนมันยอมทิ้งเส้นผมได้อะ
เมื่อวานดูว่าผมขำอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่ผมขำอะ
มือ
เนี่ยผมขำรูปเนี่ยผมขำอันเนี้ย ดูนะเนี่ย ผมหลุดไอ้เหี้ยนี้จัดเลยอะ
จ่ายไปแล้วครับพี่ รถผมอยู่พาแป๊บนึง
หลุดจัดอะ
ผมจ่ายไปแล้วพี่เพิ่งจ่ายไปเลย นั่นเลย
รอรถชั่วโมงนึงอะ รอรถชั่วโมงนึงอะไอ้เหี้ย เฮ้ยนี้เราก็เริ่มรับไอตีได้ปืนยังอะสรุปอะ
วันนี้ถ้าได้ airdrop อีกลูกหนึ่งก็ได้ครับแต่วันนี้มันไม่มี airdrop ครับ
เอาเหรอมึงงั้นมึงก็รับดิมึงรับมาดิเดี๋ยวกูรับเองก็ได้ power stone อะ ตอนนี้มันน่าจะขายไม่แพงมั้งเริ่มใช้เงินกันแล้วตอนเนี้ยไม่มีใครเก็บกันแล้ว
ต้อง300,000ครับเนี่ย21 เม็ดนะครับ
โอ้300,000ไม่ไหวว่ะ แต่ตอนนี้มันก็ได้กันเยอะแล้วไม่ใช่หรอ power stone อะ ไอชิโร่มันลองรับ power stone มาให้กูสักเม็ดหนึ่งที่200,000นะมีปะ
ได้ครับได้ครับ
เอามาดิ
คนแล้วมันก็ไม่สามารถเกินได้
อ๋อถ้าครบ20คนแล้วคือ
แต่ถ้าสมมติว่าตัวหลักเนี่ย20คนเนี่ยแล้วตัวหลักลาไปสักสองคนสำรองมาแทนสองคนก็สามารถเล่นได้ครบ20เหมือนเดิม
ห้ามเล่น
ยังไงครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำรองครับ
อ๋อ
สำรองจะมาแทนกิจกรรมได้แต่ว่าในกรณีที่เป็น story สำรองต้องถูกสลับสล็อตให้เป็นตัวจริงก่อนถึงจะสามารถเล่นได้
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยคือสำรองเนี่ยใส่ชุดกงชุดแก๊งอย่างเงี้ยแล้วมีอะไรแบบว่าเราต้องทำปลอกคงปลอกแขนมาไหมครับเพื่อให้ รู้ว่าตัวคนเนี้ยคือสำรองใช่ใช่ใช่
อยากให้แยกออกถูกไหม คือณตอนเนี้ยถ้าสำรองใส่ชุดสำรองยังไงเข้ามาก็ต้องใส่ชุดอยู่แล้วถูกไหมทีนี้คนมันก็จะ
อ่าใช่ครับ
on เกิน20อยู่แล้วมันก็จะเป็น22
อ่าถูกต้อง
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าสำรองเกินมาสองคนเนี่ยแล้วดันไปมีเรื่อง สำรองก็จะถูกซื้อเรื่องได้เหมือนกันแล้วก็เรื่องก็จะมาเข้าแก๊งหลัก
อ่าก็ใช่อยู่แล้วแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆเราก็เล่นได้แค่20ไง
เลย
airdrop ก็20
แล้วทีนี้สำรองที่มี story เขาก็ต้องกลับมาเป็นตัวจริงด้วย
เอาเหรอ อ๋อถ้าสำ
หมายถึงว่าสมมุติว่าสำรองสองคนนั้นอ่ะดันไปมี story
อ่า
เท่ากับว่าเขาอ่ะต้องเข้ามาอยู่ใน story หลัก
อ๋ออ่าอ่า
ต้องสลับเข้ามา เพราะว่าเขาเป็นคนโดนซื้อเรื่องประมาณนี้ครับ
อ่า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  get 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 ก็คือไม่สามารถเปลี่ยนคนนี้ได้ถูกต้องไหมถ้าสมมติ
อืมไม่ใช่แล้วครับใช่
คนนี้มีเรื่อง อ่า โอเค get แล้วครับ get อ่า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 เข้าใจเข้าใจ
ส่วนงานร้านก็เล่นได้ปกติใช่ไหมครับ
เออได้ได้ครับได้ ก็ห้ามเกินจำนวนตามที่กฎประเทศอ้างอิงไว้ครับ
โอเคครับ
โอเค ไม่ตอนเล่นสล็อตจริงมันสับได้ตลอดถูกต้องไหมครับทุกยี่ทั้งทุก 24 ชั่วโมงเราแค่เสียเงิน50,000
เอ่อ สลับได้ครับแต่ว่าอาจ
อาจจะมันต้องแจ้ง support
น่าจะมี cooldown อยู่นะครับ
หรือเปล่าหรือว่ามี
อ่า
cooldown
ไม่สามารถสลับได้เองเลยแต่ว่าจะติด cooldown ถ้าสลับบ่อยๆอะไรเงี้ย
นานไหมฮะ
เท่าที่ดูน่าจะ3 วันเหมือนกัน
ฮะ
3 วันหรือ24 ชั่วโมงนี่แหละเดี๋ยวผม recheck ให้อีกทีหนึ่ง
โอ้ยสัก3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็น่าจะพอแล้วมั้งครับ เพราะว่ามันแบบสมมติมีคนฉุกเฉินอย่างเงี้ยเราโอ้โหมันต้องชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้วดิเอาจริงๆอ่ะมันไม่ควรสามวัน
เดี๋ยวผมไป recheck ให้อีกทีหนึ่งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อยู่ไหนพี่เปามา
ได้ได้ครับโอเคครับ
ลุงอยู่ไหน
เอ้ย
อยู่เลเวลเอ้ยไม่ใช่อยู่เขาน้อย
ลุงครับ
อะไรไปชิโร่
อะไรชื่อรอง อะไร
ไอ้แล้วเรื่องไอ้เมนดิสอะลุง
ทำไมวะ
ก็ที่มันโดนพ่อยึดคอมไงลุง2 เดือน
โอ้เลื้อนจริงไอ้เหี้ยเลื้อนเลื้อนจัดไอ้สัตว์
<laughs> งั้นผมก็เราจะได้เอาพี่เนิร์ดขึ้นมาเป็นตัวหลักเลยครับ
ก็ใช่ไงก็เอาเนยขึ้นมาเป็นตัวหลักไง
เออแล้วไอ้นั่นลุงจะเอาออกหรือให้มันลงไปสำรอง
แล้วไปลงสับรอก่อนเดี๋ยวกูจะดูว่ามาตอแหลป่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ผมมองแล้วผมมองว่ามันกลับ XD
ใช่ไหมมันใส่สูตร
มันอยู่นี้แหละ
XD รอแล้วนี่
รออะไรอะลุงเห็นพี่
เออเดี๋ยวกูเปิดให้ดูก็ได้เดี๋ยวกูเปิดให้ดูก็ได้แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเปิดแชทให้ดู
เออลุงเปิดดิลุงเปิดรูปดิลุง
ไอ้เหี้ยมันไปใส่ชุด XD รอแล้วโคตรเกรียนดู มันโดนพ่อยึดคอมเว้ย เพราะว่าน้องมันอ่ะต้องไปเรียนใช่ไหมแล้วมันอ่ะ แล้วมันในนี่ ผมคุยกันในกลุ่ม JK ครับ นี่มึงดู เดี๋ยวผมซูมให้เดี๋ยวไม่เห็น นี่มึงดู ไอสัตว์ อันนี้มีคนไปถ่ายรูปมันได้เว้ย ว่ามันไปใส่สูท XD แล้วมันบอกว่า ไอ้นี่ มันบอกว่าคอมมันอ่ะมีคอมมีอาการไอ้คอมโดนพ่อยึดนี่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  นี่มันนี่
When I see you again
เนี่ยมาดูมาร้องเพลงดูมาร้องเพลงมีความสุขมันคุยกันในกลุ่มนี่แหละ เดี๋ยวหารูปให้แป๊บนึง แป๊บนึงหารูปก่อนว่ามันโดนพ่อมันรื้อคอมไป หาแป๊บอยู่ไหนวะ ไม่เจอวะ เน่เน่เน่
ของทุกอย่างอยู่ครบหวัด
เน่
เจี๊ยบของทุกอย่างอยู่ครบ เย็ดแม่ไม่มีเครื่อง หวัดเจี๊ยบ
นี่มันเขียนว่าวันนี้น้องเมนนิดลานะครับโดนพ่อยึดคอม นี่มันเขียนมันบอกว่าแม่งกูจะตายเล่นอะไรดีขายรถซื้อคอมแม่ง มันบอกว่าเคยโดนไปรอบนึงแล้วโดนไป3-4 วันแต่ตอนนี้เป็นเดือน
ครับ
ไหนอะเนิร์ดอ่ะ
12ใช่ไหมครับ
โคตรหนาไอ้แก๊งเทา
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
เออน่าจะ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่เนิร์ดได้มา
ไม่ไรเนิร์ดอยู่ไหนมันใส่เสื้อแก๊งเนี่ยเอ้ยเนิร์ดมันอยู่ไหนเนี่ย
น่าไปใส่เสื้อแก๊งนี้
อ่าครับผม
ไม่ตัวสำรองมันก็เอาขึ้นมานะขึ้นมาเล่นได้เลยนะไม่จำเป็นต้องใส่ตัวจริงนะเว้ย เข้าใจปะก็คือใน airdrop
เอาเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมนับเอง
เข้าใจครับ
ลุงหานักรบเพิ่มมีคนดีกว่า
ดิชิโร่
ทำไมวะ
เอาไอ้เมน
ไม่ต้องไปครับเหรียญก่อน
มันน่าจะนานอ่ะ
มึงบีเหรอ งั้นมึงก็ไปหามาสิสัตว์
แต่เดี๋ยวหา
เป๊ปพอหา
มึงไปหามากูให้หน้าที่ได้ดีด้วยกูไปหาแล้วกัน
ได้
ครับผม
ผมเอง
โอเค
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเดินมา